ซ่อมบอร์ดของตู้แช่กันนะครับ อาการก็คือเสียบไฟเข้านะครับ ไฟกระพริบนะครับ แต่สาเหตุที่คอมไม่ทำงานก็เพราะว่าไฟจากจุดนี้นะครับผมไปเลี้ยงคอมพิวเตอร์ไม่มีกระแสไฟนะครับผม เดี๋ยวถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ผมได้ตรวจเช็คแล้วนะครับว่ามีอุปกรณ์ตัวนี้ช็อตนะครับผม ครับ ที่ถ่ายออกนะครับผม ถ่ายออกสามตัวนะครับ ครับ ผมได้สั่งของมาสั่งอะไรมาแล้ว ใส่เข้าไปแล้วนะครับสามตัว เหลืออยู่สองผมจะใส่เดี๋ยวนี้นะครับ ก็ช่วงรออะไรผมไปเจอตัวของตัวนี้นะครับ มันใช้การได้อยู่นะครับ ผมเลยนำมาใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาใส่ตัวที่สอง เอตัวที่สี่ตัวที่ห้ากันนะครับ สาเหตุก็ วันนั้นฝนตกนะครับ ไฟดับฟ้าก็ร้องทำให้อุปกรณ์ของตู้แช่ช็อตนะครับผม เดี๋ยวมาวัดตัวเสียด้วยกันนะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็วัดตัวเสียกันเลยนะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นด้านบวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแดงต้องจับที่ด้านบน ปรากฏว่าเข็มขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นี่ครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับช็อตนะครับนี่ช็อตนะครับผม ถ้าเราสลับอย่างนี้สลับอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้น แต่ถ้าเราจับอย่างนี้ มันขึ้นแปลว่ามันช็อตนะครับ ดูตัวที่ใช้ได้นะครับผมมาดูกันเลยตัวนี้นะครับ ก็จับเหมือนเดิมครับผม ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ นี่ครับ แล้วเราสลับนะครับ สลับ ตัวนี้มานี่นะครับ ก็วัดมันจะไม่ขึ้นนะครับ เข็ม นี่ครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ชัดนะครับ ดูตัวเมื่อกี้นี้ก็ดูใหม่อีกครั้งนะครับ ครับขึ้นนะครับ ครับเห็นไหมครับขึ้น ถ้าตัว D มันจะไม่ขึ้นเราปรับไปที่ เอ็กซ์ สิบ เค นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับขึ้นนะครับ แล้วก็สลับนะครับ ขึ้นนะครับช็อตนะครับผม ถ้าตัว D มาแล้วก็เช็คเหมือนกัน ครับ โอเคนะครับ นะครับมันจะไม่ขึ้นแล้วเราสลับมา ด้านนี้นะครับ ครับไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับคือ เทคไอวิธีวัดของตัวนี้ครับจะเป็นไดโอดนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็บัดจีให้แน่นนะครับตัวนี้ รวมไม่ได้ วิธีถอดก็อย่างนี้นะครับเวลาเราถอดเปลี่ยนอะไร ครับออกอย่างนี้เลยครับแล้วเราก็ใช้ไขควง หรืออะไรก็ได้ ค่อยๆนะครับออกอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้หัวแรง ความร้อนหัวแรงนะครับแล้วก็แค่ออกนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำความสะอาดนิดหนึ่งนะครับ ปรับไฟไปที่ สองร้อยห้าสิบ เอ ซี นะครับ แล้วก็ขยับตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมนะครับผมพัดลม ก็เสียบปลั๊กไฟเลย ไฟเข้านะครับ ก็เช็คเลยนะครับ ปรับไฟเข้าแล้วนะครับ ปรับไป พันโวลต์ ไฟเข้า โอเคนะครับ คอมพิวเซอร์จะเป็นคอมพิวเซอร์สามเฟสนะครับ สองร้อยห้าสิบโวลต์ โอเค ครับผม ไฟออกแล้วนะครับ ก็เอาไปส่งลูกค้าประกอบอย่างเดียวนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ